การเส้นทางบันเทิงและละครลมพัดผ่านดาว จากนั้นชมภาพยนตร์เกาหลีชุด Ghost Doctor คู่ซี้ผีคุณหมอเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ ขันติสาหสวารณา ความอดทนย่อมห้ามไว้ซึ่งความผลุนผลัน
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับ พาไปดูสุนัขหลากหลายสายพันธุ์ที่เจ้าของของมันนั้นพามาทำกิจกรรมที่สระว่ายน้ำกลางแจ้งในเมืองซอกดีน ทางตอนใต้ของสหราชอาณาจักรในช่วงใกล้สิ้นสุดฤดูร้อน โดยทางเจ้าของสระว่ายน้ำก็กำลังระดมทุนหาเงินไปบูรณะสระว่ายน้ำแห่งนี้ ซึ่งเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2481 ลาไปพร้อมภาพนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ